อุ๊ย คู่รักชื่อดังจอดดราม่าสร้างกระแสหลังทะเลาะหนักร้องไห้3วัน3คืน เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เพิ่งครบรอบ1ปีมีเซอร์ไพรส์ออกรถหรูป้ายแดงระหว่างครูเบียร์และ เนเงินเจตรินศรีสัง ซึ่งทุกคู่ก็คงมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้าง ทั้งคู่ก็เพิ่งได้คืนดีกันหลังทะเลาะกันหนักทางด้านเนเงินก็ได้หอบช่อดอกไม้และแหวนเพชรง้อกลางไลฟ์สด ล่าสุดครูเบียร์ก็ได้โพสต์ว่าบางทีการไม่พูดหรือไม่ตอบโต้อะไรเลยทำให้คนอื่นมองเราแย่ มันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะแต่บางทีการที่พูดหรืออธิบายไปมันอาจจะแย่กว่าเดิมเหรียญมีสองด้าน ต่อมาบอกว่าขอโพสต์เป็นครั้งสุดท้ายเบียร์ไม่มีความจำเป็นต้องสร้างคอนเทนต์สร้างกระแส ให้เกิดดราม่าให้ตัวเองโดนด่าเพียงเพราะปล่อยเพลงหรือขายสบู่เลยเพลงไม่ใช่ของเบียร์แค่ไปแสดง MV ดังนั้นไม่จำเป็นที่จะสร้างกระแสส่วนตัวแทนก็ขายดีอยู่แล้วเบียร์ทะเลาะกันชีวิตคู่ลิ้นกับฟัน มันทำให้เราได้ปรับการใช้ชีวิตในการอยู่ด้วยกันได้ศึกษากันเรียนรู้กันเบียร์ก็เด็กบ้านนอกคนหนึ่ง แต่เบียร์ห้ามความคิดใครไม่ได้และเบียร์ไม่มีความจำเป็นที่ต้อง ไปบอกหรืออธิบายให้ทุกคนรับรู้กับทุกเรื่องที่เกิดขึ้น นอกจากนี้พบว่าเพื่อนของครูเบียร์ก็เผยว่าเบียร์มันร้องไห้3วัน3คืนจนบูมไม่ได้หลับได้นอน จนเอาอีโป๊กมาเปลี่ยนเวรก็แล้วเอาอีหมูทมาเปลี่ยนเวรก็แล้วมันก็ยังไม่หยุดร้อง ไอ้เนก็บูมมิงเข้าใจกูใช่ไหมอีเบียร์ก็พี่บูมเข้าใจหนูใช่ไหมขอบอกตรงนี้ กูเข้าใจมิงทั้งสองคนเลยดีกันเมื่อไหร่กูไม่ขออะไรมากกูขอให้มิงสองคนเลิกโทรหากู1วัน24ชั่วโมง กูขอนอนแบบกินบ้านกินเมืองกินวัดวาอารามไปเลย